ถั่วปีพี่น้องบ้านเฮา สวัสดีค่ะ มาครัวอีสานจะพามากิน ตำบักถั่วปีค่ะพี่น้อง อื้อหือ ตำบักถั่วปี ทอดปลาซีบีมนะคะแซ่บๆแล้วก็ผักเข้ากับบ่มีอย่างไรครับก็จะมีผักสลัดแล้วก็ นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ มา เบาๆหลายอย่าหั่นจวดน้ำกันเลยค่ะตำบักถั่วปีโอ้ยกว่าสิได้กินได้พี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆอื้อหือ อืม อืมอืม เอาทอดอัน กรอบๆนะคะพี่น้อง ว่าด้วยตำบักถั่ว แซ่บ นี่ค่ะพี่น้อง ปลา ซีบีม บ้านเฮาเอิ้นว่าหยังบ่รู้ค่ะพี่ว่า มันเป็นปลาทะเลแต่ว่า แซ่บ คือจั่งปลา ครอบครัวปลากระพงนะพี่น้อง แซ่บ แซ่บอยู่นะ อืมแซ่บถั่วปีพี่น้องบ้านเฮา สั่งเพิ่นมา ร้านไทย อืม อืม แซ่บ อืม ตำถั่วปี ไม่ได้ มาง่ายๆนะคะพี่น้องตามฤดูกาลค่ะตามฤดูกาล อันบ้านเฮาเนาะ บักถั่ว ถั่วปี แซ่บหลาย ปลาซีบีม ทอดปลาเนี่ยมันเข้ากันหลายพี่น้อง อืม อืม ก้างไม่มีแล้วก้างไม่ค่อยเยอะเลยค่ะพี่น้องกินง่าย อืม แล้วก็ กลิ่นก็ไม่แรงนะ อืม อืม แซ่บมาก เข้ากันหลายพี่น้องเอ้ย ทอดปลาปิ้งปลาอืม ข้าวหมดถุงแล้วพี่น้อง เป็นคนบ่เปลืองแนวกิน เปลืองข้าว <laughs> เปลืองข้าวอะพี่น้อง อืม เอา คำนี้เพื่อทุกคน อิ่มแล้ว เดี๋ยวไปกิน เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้นึ่งข้าวเฮ็ดกินไหมครับพี่น้อง อืม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ